ว่ามันจะจริงหรือเปล่านะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับหัวร้อนนิดหน่อย หลังโดนนักข่าวครับถามว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยต้องรวยเหมือนแมนซิตี้หรือเปล่า ถึงจะเป็นแชมป์ได้นะครับมาฟังกันหน่อยนะฮะ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนซิตี้เนี่ยเขาก็งงใจนิดหน่อยแหละ แล้วก็ตอบกลับอย่างเจ็บแสบนะหลังถูกนักข่าวครับถามว่าฟุตบอลสมัยใหม่ต้องรวยเหมือนแมนซิตี้หรือเปล่าถึงจะเป็นแชมป์ได้มันจริงหรือเปล่าเป๊ป แล้วเราต้องบอกก่อนนะว่าความเคลื่อนไหวพรีเมียร์ลีกอังกฤษณตอนนี้เนี่ยปัจจุบันอาร์เซนอลครับนำจ่าฝูงด้วยการมี 34 คะแนนจาก 13 นัดนำแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ถึง 2 คะแนนนะครับ แล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือแมนซิตี้เองต้องปวดหัวเล็กน้อยนะหลังเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยประกาศขายสโมสรแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยก็ตามแต่สื่อในต่างประเทศเองพยายามถามเป๊ปนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อโยงไปว่าในโลกฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของที่ร่ำรวยและได้รับการสนับสนุนจากรัฐแบบอาบูดาบีกรุ๊ปของแมนซิตี้หรือเปล่าถึงจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลสมัยใหม่เราลองมาฟังคำตอบของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหน่อยนะครับเขาก็ตอบไปแบบว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่ต้องถูกถามคำถามนี้นะผมคงตอบอะไรไม่ได้แหละอย่าถามผมคำถามนี้อีกผมตอบคุณไม่ได้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมผมไม่ใช่ CEO ของลิเวอร์พูลผมต้องการเป็นกุนซือที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นแหละ อย่ามาถามผมแบบนี้อีกนะฮะ อันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ให้สัมภาษณ์ไปนะฮะที่ผ่านมาครับเป๊ปเองได้เข้ามาคุมแมนซิตี้ตั้งแต่ปี 2016 พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 สมัย EFL ครับอีก 3 สมัย FA ครับอีก 1 สมัยนะครับเจอคำถามแบบนี้ไปก็จี้ดเป็นธรรมดาครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามันจริงหรือเปล่านะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม